เจ้าโกลเด้นรู้สึกสงสารมาม้าที่ต้องทำงานกลางแดดเพื่อหาเงินไปเลี้ยงครอบครัว น้องก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระด้วยการไปเป็นหมาริมเล หาปลาจับปลาไปขายดีกว่า น้องมาถึงชายหาดพร้อมกับถังสีแดงคู่ใจ แล้วเจอกับปลาตัวเบ้อเริ่ม มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไม่รอช้า เจ้าโกลเด้นรีบกระโดดลงไปตะครุบทันที กว่าจะจับได้ ทุลักทุเลสุดๆ แต่สุดท้ายก็จับใส่ถังได้สำเร็จ ยังไม่จบ เจอกับปลาไหลอีกตัว เจ้าปลาตัวนี้จับยากกว่าตัวเมื่อกี้อีก เพราะตัวมันลื่นมากๆ พอจะคาบไปใส่ถังทีไร ตัวมันก็ลื่นไหลออกจากปากอยู่เรื่อย กว่าจะจับตัวมันได้ เล่นเอาหอบแหกๆ ลิ้นห้อยกันเลยทีเดียว วันนี้โชคดีมากๆ เจอกุ้งมังกรตั้งสองตัว พระเจ้าต้องประทานมาให้แน่ๆ เจ้าโกลเด้นรีบคาบใส่ถังอย่างไว แต่ตัวที่ยากที่สุดก็คือเจ้าปูตัวแสบ มันไม่ได้หนีแค่อย่างเดียว แต่มันสู้ด้วยนะสิ เจ้าโกลเด้นโดนหนีบไปหลายที กว่าจะจับตัวมันได้ จากนั้นน้องก็เอาของทั้งหมดที่หาได้ ไปขายกับเถ้าแก่ ได้เงินมาสองร้อยหยวน เจ้าโกลเด้นก็บ่นใหญ่เลย ทำไมขายได้แค่นั้น อาหารทะเลตั้งเยอะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้น เถ้าแก่ก็เลยแถมทุเรียนให้ไปอีกหนึ่งลูก เจ้าโกลเด้นก็เลยตอบตกลง รีบกลับบ้านทันที สักพักหมาม้าก็กลับมาจากทำงาน เธอบอกว่าคิดถึงโกลเด้นที่สุดเลย ผมเองก็คิดถึงเหมือนกันครับ นี่หมาม้าตามผมมาสิ ผมมีอะไรจะให้ด้วยนะ โอ้โห นั่นมันทุเรียนนี่นะ โกลเด้นเป็นคนซื้อมาหรอ น่ารักจริงๆเลย หมาม้าขอชิมหน่อยนะ เธอบอกว่ารสชาติมันอร่อยมากๆ ทั้งนุ่มและก็กรอบ อร่อยกว่าทุเรียนที่เคยกินมาเลย เจ้าโกลเด้นยิ้มในใจ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้รับคำชมจากหมาม้า จบแล้วครับ คุณผู้ชมคิดว่าเจ้าโกลเด้นน่ารักไหม คอมเมนต์เป็นอีโมจิมาหน่อยนะ